ตำบลประกอบเป็นตำบลหนึ่งที่มีอาณาเขตติดต่อกับแนวเขตชายแดนรัฐเคดาห์ประเทศมาเลเซีย โดยมีแนวทางเขตการติดต่อกับประเทศมาเลเซียตั้งแต่หลักเขตที่ 28/27 ถึงหลักเขตที่ 33 ระยะทางความยาวตามแนวชายแดนประมาณ 23 กิโลเมตร พื้นที่บริเวณหลักเขตชายแดนที่ 28/27 ถึงหลักเขตแดนที่ 30 ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ป่าเขา ป่าสลับภูเขาและป่าทึบ บริเวณหลักเขตชายแดนที่ 31 ถึง 33 ส่วนใหญ่เป็นสวนยางพารา สวนผลไม้ ทางนี้ผู้นำในพื้นที่ตำบลประกอบ จึงมีหน้าที่รับผิดชอบและบริหารการจัดการความมั่นคงในพื้นที่ตามแนวชายแดน ตำบลประกอบได้มีการจัดตั้งจุดตรวจจุดสกัด เพื่อเพิ่มความเข้มแข็งและเข้มงวด เฝ้าระวังป้องกันการลักลอบเข้าเมืองแบบผิดกฎหมาย และการลักลอบขนย้ายพืชกระท่อม ขึ้น 2 หน่วย หน่วยที่ 1 จัดตั้งในพื้นที่หมู่ที่ 4 ตำบลประกอบ หน่วยที่ 2 จัดตั้งในพื้นที่หมู่ที่ 6 ตำบลประกอบ โดยทั้งสองหน่วยอยู่ภายใต้การดูแลและรับผิดชอบของผู้นำในพื้นที่ทั้ง 7 หมู่บ้าน ร่วมกับหน่วยกำลังที่รับผิดชอบในพื้นที่ นอกจากหน่วยกำลังและผู้นำในพื้นที่แล้ว นายอำเภอนาทวี ปลัดกลุ่มงานความมั่นคงอำเภอนาทวี ก็ให้ความสำคัญกับการบริหารการจัดการความมั่นคงในพื้นที่ตามแนวชายแดนเช่นกัน มีการลงพื้นที่ติดตามสอดส่องดูแลและสำรวจความเรียบร้อยตามหลักเขตแดนรวมกับผู้นำและหน่วยกำลังในพื้นที่ตลอดเรื่อยมา ตลอดจนพลตรีสันติ สกุลตนาถ รองแม่ทัพภาคที่ 4 ก็ให้ความสำคัญ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและปฏิบัติงาน เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจแก่ผู้นำและหน่วยกำลังในพื้นที่ตำบลประกอบอยู่บ่อยครั้ง นอกจากการบริหารการจัดการความมั่นคงในพื้นที่ตามแนวชายแดนของผู้นำในพื้นที่ตำบลประกอบแล้ว ผู้นำทุกหมู่บ้านก็มีการจัดตั้งจุดตรวจจุดสกัดต่างๆในหมู่บ้านเพื่อคัดกรองบุคคลเข้าออกในหมู่บ้านตามแนวมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิดโคโรนา 19 อย่างสม่ำเสมอตลอดเรื่อยมา
โปรดช่วยรักษาคนดี เชิดชูคนที่เสียสละ ไม่ถูกใจบ้างบางเวลา อย่าด่วนกล่าวหาจนถอดใจ โปรดช่วยดูแลคนดี ให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ ปกป้องคนดีให้มีชัย เพื่อให้ใครๆอยากทำดี โปรดช่วยรักษาคนดี เชิดชูคนที่เสียสละ ไม่ถูกใจบ้างบางเวลา อย่าด่วนกล่าวหาจนถอดใจ โปรดช่วยดูแลคนดี ให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ ปกป้องคนดีให้มีชัย เพื่อให้ใครๆอยากทำความดี